คุณผู้ชมครับ รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ของเราในวันนี้นำเคล็ดลับดีๆสำหรับการขับรถและการดูแลรถจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดมาฝากไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างจริงจังกันแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าการขับรถในช่วงฤดูฝนนั้นมีความยากง่ายแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากจะฝากข้อคิดที่เป็นข้อควรระวังดังต่อไปนี้ แล้วก็เทคนิคการขับรถในช่วงที่ถนนยังแห้งๆแล้วฝนก็ตกลงมาครับ ข้อสังเกตข้อแรกครับก็คือว่ากรณีที่เราขับรถอยู่นั้น ถ้าเป็นพื้นถนนแห้ง เรามักจะไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่ายางรถยนต์ยังใหม่ รถยนต์มีความพร้อมในการใช้งาน รถยนต์เกาะถนนแน่นอน แต่เราอาจจะมองลงไปไม่ละเอียดพอ ถ้าเรามองอย่างชัดเจนจะเห็นว่าที่พื้นผิวถนนนั้นจะมีในส่วนของคราบน้ำมัน ในส่วนของฝุ่นละออง สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการขับบนถนนแห้ง อาการรถยนต์ที่ยังยึดเกาะถนนนั้นก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้ดีพอสมควร ถ้าเทียบกับการขับบนถนนเปียก และเมื่อเวลานึงครับฝนตกลงมา ช่วงที่ฝนกำลังตก เขาก็เลยอยากจะเรียนไว้ว่าช่วง 10-15 นาทีแรกที่ฝนกำลังเริ่มตกจากเบาๆ เริ่มปรอยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวถนนนั้นก็คือ น้ำฝนก็จะมาชะล้างในส่วนของคราบฝุ่นละออง แล้วก็คราบน้ำมัน ทันทีที่เราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความลื่นบนพื้นผิวถนนเกิดขึ้น เราอาจจะไม่ทันระวัง เพราะฉะนั้นการขับรถในช่วงนี้นั้นคือ 10-15 นาทีแรกท่านต้องระวังเป็นพิเศษ เขาก็เลยอยากจะมีคำแนะนำว่าข้อที่ 1 ขับรถมาด้วยความคุ้นเคยบนถนนนั้นความเร็วเท่าไหร่ อยากให้ท่านลดความเร็วลงครึ่งหนึ่งเลย ถ้ามาที่ความเร็ว 80 ให้เหลือ 40 เป็นต้น เพื่อการบังคับควบคุมที่เอาอยู่แน่นอน จุดที่ 2 ครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนั่นหมายความถึงความมืดครึ้มของท้องฟ้าและก็อากาศ ถ้าท่านคิดว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างมาก แนะนำครับว่าให้เปิดไฟหน้าใช้ไฟต่ำ จุดต่อมาคือให้ท่านปรับในส่วนของระบบปัดน้ำฝนครับ ระบบปัดน้ำฝนนั้นมีตั้งแต่จุดแรกคือปรับตั้งเวลาแล้วก็หน่วงตามความเร็วที่เราตั้งได้ แล้วก็จะมีแบบปัดต่อเนื่องแบบช้า ปัดต่อเนื่องแบบเร็ว ทีนี้มีข้อคิดอีกข้อหนึ่งครับว่าถ้ารถยนต์ของท่านเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เขาจะมีคำว่า Rain Sensing Wiper นั่นหมายความว่ามีระบบที่เขาตรวจจับในส่วนของฝนที่ตกลงมาที่กระจกหน้า แล้วจะไปสั่งการให้ในส่วนของระบบปัดน้ำฝนนั้นทำงานอัตโนมัติทันที ทั้งที่เราตั้งแบบปัดแล้วก็หน่วงเป็นช่วงเวลาเป็นวินาทีวินาที ทันทีที่ฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้น เขาจะสั่งการให้ตัวปัดน้ำฝนนั้นทำงานต่อเนื่องทันที แล้วก็ปัดตามความเร็วความช้าที่เกิดขึ้นกับปริมาณน้ำฝนที่กระจกหน้า จุดต่อไปครับก็คือเน้นย้ำมากๆก็คือว่าขณะที่ขับรถยนต์เนี่ยผมอยากฝากข้อคิดเป็น2ส่วน ถ้าท่านขับรถบนถนนต่อไปนี้นะครับให้ท่านระวังดังนี้ ถ้าเป็นการขับรถบนถนนที่เป็นแบบเลนสวนกัน1เลนไป1เลนกลับเป็นถนนสวนเลนกัน ให้ท่านขับชิดขอบทางซ้ายสังเกตไหล่ทางให้ดีแล้วท่านเปิดไฟหน้าสังเกตรถสวนทางมาด้านหน้า แล้วก็พยายามคาดการณ์ล่วงหน้าว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะต้องหักหลบสิ่งกีดขวางอะไรบ้างหรือเขามีโอกาสที่รถนั้นจะเกิดอาการเสียหลักอะไรได้บ้างถ้าท่านคิดแล้ววางเหตุการณ์ไว้ก่อนล่วงหน้าได้ท่านก็จะขับรถด้วยความปลอดภัย ส่วนที่จุดที่2ครับถ้าท่านขับรถเป็นแบบถนนที่ท่านไปนั้นมีมากกว่า2เลนอย่างเช่น2เลน3เลน4เลนไปนะครับกรณีที่รถไปได้หลายๆเลนเนี่ยนะครับผมอยากฝากเพียงแค่ให้ท่านสังเกตที่พื้นผิวถนนนั้น มีอาการที่น้ำขังอยู่ตรงช่วงไหนบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดท่านขับรถบนถนนในเลนต่างๆถ้าท่านไม่ได้ขับไหลทางอาจจะมีรถที่แซงซ้ายมาจากไหลทางแล้วก็อาจจะมาด้วยความเร็วที่มากกว่าท่าน ถ้าเขาขับมาด้วยความเร็วแล้วน้ำที่กระเด็นจากล้อของเขาขึ้นกระจกหน้าเราเนี่ย เราจะตกใจมองไม่เห็นเส้นทางด้านหน้าก็อยากจะฝากเรียนว่าให้ท่านคาดการณ์แล้วก็คิดวางแผนที่จะแก้ปัญหาล่วงหน้าและท่านก็จะขับรถได้อย่างมั่นใจปลอดภัย ฝากทิ้งท้ายครับสิ่งสุดท้ายสำคัญที่สุดคือว่าการขับรถขณะฝนตกห้ามเปิดไฟฉุกเฉินเด็ดขาด เพราะในกรณีท่านขับรถมาในจุดที่เป็นจุดตัดทางแยก รถที่อยู่ซ้ายมือท่านก็จะเห็นแต่ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไม่เห็นนะครับเขาอาจจะคิดไปเองว่าท่านอาจจะเลี้ยวซ้ายเขาก็จะออกรถตัดหน้าท่านก็เกิดอุบัติเหตุได้ หรือถ้าท่านเปิดไฟฉุกเฉิน รถอยู่ขวามือท่านเขาก็จะเห็นแต่ไฟเลี้ยวขวาไม่เห็นไฟเลี้ยวซ้ายเขาก็อาจจะออกตัดหน้าท่านแล้วเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นไฟฉุกเฉินห้ามเปิดไฟฉุกเฉินเปิดต่อเมื่อจอดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือครับ